ยังยังไม่ได้รอดอ่ะ
เชิญได้เลยครับนี่สะเดาะเคราะห์นะครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเขียนกันได้ทุกคน
เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ก่อนกันนะคะลุง แม่จะชวนรอดบอกเดี๋ยวเดี๋ยวไหว้องค์พระก่อน ปล่อยแม่ดีรอดเลย
และทำแบบสบายใจนะครับตามกำลังศรัทธาครับ เขียนกันได้นะครับสมุดปากกาอยู่บนโต๊ะ พิธีใหญ่นะครับพระร้อยรูปจะสวดสะเดาะเคราะห์เสริมดวงให้กับทุกท่านหลวงพ่อ เจ้าวาดวัดห้วยมงคลพระร้อยร้อยรูป อ่าเหรียญนะครับโยนใส่ปากช้าง
มันจะดีนะ
ถ้าเราเห็นเกลื่อนพื้นก็ขอความกรุณาเราอย่าเดินกันเราเก็บนะครับช่วยกันเก็บใส่ตู้ทางวัดนี่ถือว่าเป็นกุศลใหญ่เลยครับเพราะเหรียญนี่เราเดินข้ามไปข้ามมานะครับหรือว่าท่านจะหยิบแล้วก็โยนซ้ำก็ได้แต่ถ้าเราเห็นเกลื่อนพื้นอยู่เราช่วยกันเก็บรวบรวมกัน ไหว้ให้กับวัดก็เป็นกุศลเป็นบุญของเรานะครับกับที่เราได้เดินข้ามเดินเหยียบนะครับก็ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับท่านจะหยิบโยนซ้ำก็ได้ไม่หยิบโยนซ้ำเราก็เป็นกุศลกันช่วยกันเก็บใส่ตู้ทางวัดอ่านั่นเราก็ได้บุญได้กุศลนะครับทำความดีง่ายๆเลยครับทำความดีกัน